สวัสดีค่ะช่องแม่บ้านติดเกมนะคะวันนี้ก็มาช้าหน่อยเพราะว่าติดธุระทั้งวันเลยโอเคเราเข้าเรื่องนะคะยังไงก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องแม่บ้านกันด้วยนะคะดูรายชื่อได้ตามด้านล่างนี้เลยโอเคเข้าเรื่องวันนี้ก็คือ patch ของเกม Black Desert ประจำวันที่ 7 ตุลาคม 2563 นะคะก็มี map ใหม่เข้ามาแล้วก็เมืองใหม่ด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ กิจกรรมก็จะเกี่ยวกับเมืองนี้นะคะก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้างกิจกรรมที่1นะคะรางวัลเช็คชื่อที่มอบให้เต็มที่แก่นักผจญภัยหน้าใหม่ที่กลับมา กิจกรรมที่2 โอดีลิทาราดินแดนแห่งความมืดมิดที่กูความลับโบราณกิจกรรมที่3รางวัลเช็คชื่อเข้าเกมสุดพิเศษเฉลิมฉลองการเปิดตัวโอดีลิทาราชื่ออ่านยากจังเลย เดี๋ยวก็ชินเนาะกิจกรรมที่4นะคะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับ GM นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันข้างในเลยนะคะไปเลยฟิว กิจกรรมรางวัลเช็คชื่อเข้าเกมสุดพิเศษนะคะเฉลิมฉลองการเปิดตัวโอดีลิทาราอ่านยากมากเลยชื่อก็ระยะเวลากิจกรรมนะคะ7ตุลาคมถึง11พฤศจิกายน2563ยาวๆกันไปเลยเดือนหนึ่ง ก็ของรางวัลเนี่ยก็มี ที่น่าสนใจหลักๆเลยนะวันแรกมาเลยก็คือ VIP 7 วันหอสารพัดประโยชน์นั่นเองดูสิแล้วก็มีนักเวทกอสปี้พรคามาซิเวท20 วัน กระเป๋า8ช่องโหแต่ละอย่างที่แจกถือว่าโอเคเลยนะ ก็มีหนังสืออมบุญ20 วันด้วยไปเปลี่ยนทักษะพานะ5อันนะคะแล้วก็ หมาป่าชาโดรุ่นที่1ยังไงก็ ยังไงอะก็คือ21วันนะคะห้ามพลาดเลยออนไลน์ไป กิจกรรม GM นะคะก็ไปท่องเที่ยวโอดีลีทาราด้วยกันกับ GM นะคะวันที่10ตุลาคมเวลาบ่าย 3:30 นนะคะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงด้วยกัน ก็ให้เราไปเดินทางกับ CM มินจีกันเถอะใครอยากจะไปร่วมสำรวจก็ไปนะคะแต่ว่าโดนมอนตีแตกนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ออกเดินทางวันที่10ตุลาคมเวลาบ่าย 3:30 นโดยมี GM แล้วก็ CM มินจีนะคะสถานที่ออกเดินทางก็เป็นบริเวณใกล้กับหอสังเกตการณ์ทิศใต้ต้นไม้เก่าแก่แห่งปัญญาเซิร์ฟเวอร์เซเรนเดีย2สิ่งที่เขาบอกว่าต้องเตรียมก่อนจะออกเดินทางนะคะก็คือการทัวร์นี้จะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงฉะนั้นกรุณาเตรียมตัวเตรียมความแข็งแกร่งให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เตรียมน้ำยาฟื้นฟูให้เพียงพอ เนื่องจากว่าอาจจะโดนมอนตีแตกได้ หากเราไม่มีบริการรถขนส่งนะคะกรุณาเตรียมพาหนะไว้สำหรับหนีให้เรียบร้อย คืออะไรเนี่ย <laughs> ก็ประมาณนี้นะกิจกรรมที่ <laughs> คือถ้าแตกกลางทางนี่ GM จะไม่ช่วยใช่ไหม กิจกรรมเช็คชื่อนะคะที่มอบให้เต็มที่แก่นักผจญภัยหน้าใหม่แล้วก็คนที่กลับมาอันนี้ อันแรกนะคะ7ตุลาคมถึง6มกราคม2564เลยทีเดียวก็สำหรับนักผจญภัยที่มาเล่นใหม่นะคะใครก็มาเล่นในระหว่างนี้นะคะจะได้รับของรางวัลดังต่อไปนี้นะโดยที่คนที่จะได้รับรางวัลเนี่ยจะต้องเชื่อมต่อเกมภายใน30วันนะคะหลังจากที่สร้างรหัสผ่านที่2นะ ก็จะได้รับของรางวัลนะคะก็มีกล่องอาวุธชุดคาสไตล์15วันเป็นชุดแฟชั่นนะคะมีลูกนกคู่คู่มีกล่องม้าตัวไม่ใช่ตัวรุ่นที่5นะคะคุยฝึกสัตว์แต่ไม่ถาวรนะ ก็มีบะขยายกระเป๋านี่นู่นนั่นนะคะก็เป็นของแล้วก็มี VP ด้วยหอสารพัดประโยชน์7วันนั่นเองมีหนังสือรับโอมูลให้ด้วยนะคะ ก็วันสุดท้ายวันที่20นะคะก็ได้รับ คูปองส่วนลดหอสารพัดประโยชน์หรือว่า VIP 60% นะคะซื้อแบบ30วันอะลด 60% เป็นคูปองนะ คือให้เขาให้คุณไปเปย์ VIP นั่นเอง <laughs> โอเคแล้วก็กล่องสนับสนุนการเติบโตนะคะข้างในก็จะมีพวกหินดำสเก็ตทรงจำอะไรแบบนี้นะคะ แม่บ้านก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้อ่านให้ฟังทั้งหมดนะคะเพราะไม่งั้นมันจะยาวมากๆแล้วก็สำหรับใครนะคะที่ไม่ได้ทำการเชื่อมต่อเข้าเกมเป็นเวลา30วันแล้วนะคะแล้วมันจะกลับมาเล่นนะคะในระหว่างนี้ช่วงวันที่7ตุลาคมถึง6มกราคม2564ถ้าคุณกลับมาออนไลน์ตอนนี้นะคะคุณจะได้รับของ ซึ่ง ก็จะมีคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าบางอย่างก็ไม่ได้เหมือนหมดสักทีเดียวจะไม่มีพวกสัตว์เลี้ยงอะไรให้นะคะ หลักๆก็จะมีอะไรเนี่ยกล่องชาคาทูพรคามาซีเวีย7วันนะคะ มีนี่ไหม ไม่มีหนังสือโอมุนนะ ยังไงก็ลองมาดูได้นะคะ โอเคไปกิจกรรมต่อไป กิจกรรมโอดีลิธาราดินแดนแห่งความมืดมิดที่กุมความลับโบราณนะคะก็ระยะเวลากิจกรรมอันนี้มันมีหลายส่วนเดี๋ยวก่อนเอาทีละส่วนก่อนเนาะกิจกรรมแรกนะคะการแข่งขันทางการค้าราชวังทั้ง3คาเพออนบาเลนเซียและโอดีลิธารานะคะก็ระยะเวลากิจกรรม7ตุลาคมถึง14ตุลาคม2563นะโดยที่เขาบอกว่าจะมี NPC นะคะมาปรากฏตัวอยู่ที่เมืองหลวงโอดิลิธารานะคะโอดราเซียนั่นเองก็จะอยู่ตรงนี้นะคะตามแผนที่จะมี NPC 3 ตัวด้วยกันนะคะมีมาทุมโทโรเรโซรานะคะชื่ออ่านยากเหลือเกินแต่ละตัว ก็เราสามารถรับไอเทมเนี่ยหน้าตาจะเป็นกล่องแบบนี้เป็นกล่องสนับสนุนสิ่งของนะคะโดยที่จะได้รับจากการล่ามอนรวบรวมหรือว่าตกปลานะคะหรือออนไลน์ในเกมนะคะเราก็จะได้รับมาเลยในระหว่างนี้7ตุลาคมถึง13ตุลาคมนะคะโดยที่จะได้รับวันละ3กล่องแต่ถ้าจะเอาเพิ่มจากนี้ก็คือจะต้องไป ตกปลารวบรวมหรือว่าล่ามอนนะคะ บอกว่า อันนี้สามารถสำเร็จได้เป็นตระกูล ทำได้วันละ1ครั้งนั่นเองนะคะโดยที่ให้เราเลือก NPC 1 คนจากทั้งหมด3คนนะคะแล้วก็จัดส่งไอ้กล่องสนับสนุนสิ่งของอันเนี้ย เราก็จะได้รับทองแท่ง 10G มาเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนนะคะ โดยที่ NPC คนไหนได้ผลโหวตเยอะที่สุดเราก็จะได้รับ buff ดังต่อไปนี้นะคะโดยที่ buff Hot Time อันนี้ก็จะมีวันที่ 21 ตุลาคมถึง 28 ตุลาคม โดยที่ถ้าเราเลือกมาทุ่มหรือว่าคาเพออนนะคะก็จะได้รับ ค่าประสบการณ์ต่อสู้วันธรรมดา 300% สุดสัปดาห์ 500% เฮ้ยทุกคนเลือกมาทุ่มเหอะแม่บ้านอยากเวล <laughs> ถ้าเลือกโทโร่นะคะ หรือว่าของบาเลนเซียจำชื่อ NPC ไว้ที่ดีๆเลือกมาทุมทุกคนแม่บ้านบอกให้เลือกมาทุม <laughs> ถ้าเลือกโทโร่จะได้รับเพิ่มอัตราการได้ค่าประสบการณ์ชีวิตบวก 50 นะคะก็คือพวก life skill อะ 50% เลโรซ่านะคะจะเป็นเพิ่มอัตราการได้รับ item จากการล่า monster บวก 50% นะคะ โอ้มาทุมกับเลโซล่านี่ก็ดีแต่ใครเป็นสาย life ก็ดีนะแต่แบบต้องเลือกไง ถ้าถามแม่บ้านนะแม่บ้านขอเลือกมาทุมค่ะเพราะว่ามันคูณเยอะดีต้องการคูณจะเวล <laughs> ไปทางนี้ทางนั้นก็แล้วแต่ทุกคนแต่ทุกคนไม่รู้จะเลือกอะไรก็เลือกตามแม่บ้านนะคะเลือกมาทุมค่ะ อย่าส่งให้ผิดตัวนะ โอเคต่อไปกิจกรรมที่2หลั่นล้าการผจญภัยอันยอดเยี่ยมแห่งโอดีลิทารากับลูลูฟี่นะระยะเวลากิจกรรม 7 ตุลาคมถึง 21 ตุลาคม 2563 ก็สามารถรับ quest กับผู้ดำได้เลยนะคะต้องตัวละครเลเวล 56 ขึ้นไป ให้ไปตามหาลูลูฟี่ที่กำลังท่องเที่ยวไปยังพื้นที่ต่างๆของโอดีลิทารานะคะเมื่อเราสำเร็จ quest เนี่ยมันก็จะต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะคะเราก็จะได้รับค่าคะแนนสมทบ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะก็ไม่ใช่ไปเรื่อยๆดิอันแรกก็ได้50แล้วต่อไปก็ 3,000 นะคะ โดยที่ทำได้ตระกูลละ1ครั้งเท่านั้นนะ มันเป็นตระกูลนะคะแล้วก็ตัวละครต้องเลเวล56ขึ้นไปด้วยนะคะตัวที่จะทำ แล้วทีนี้ เขาบอกว่ามันเป็น quest ต่อเนื่องนะคะฉะนั้นต้องดำเนิน quest ต่อเนื่องกันมานะจะข้ามแบบมาทำอันสุดท้ายเลยอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะ โอเค ต่อไปกิจกรรมที่3ดอกไม้ที่เบ่งบานในความมืดระยะเวลากิจกรรม7ตุลาคมถึง21ตุลาคม 2563ให้เราไปตามหาและรวบรวมเดโลเทียนะคะที่อยู่ทั่วพื้นที่โอดิดิทารา ไปบ้านจะไปฝึกพูดชื่อเมืองนี้แหละ ซึ่ง เมื่อเรารวบรวมมาได้3อันแล้วนะคะให้กดตัว L แปรรูปแล้วก็เลือกผลิตเราจะได้รับ เครื่องประดับดอกไม้เดโลเทียนะคะ ซึ่ง คือแล้วมันทำอะไรได้เนี่ยอ๋อ เอาเครื่องประดับดอกไม้เดโรเทียนะคะไปมอบให้ NPC โรมินที่อยู่ที่โอดราเซียซึ่งเป็นเมืองหลวงของโอดิลิธารา จะได้รับตำราผลิตสุดพิเศษ ซึ่ง ตำราเขาบอกว่า NPC โรนินเนี่ยอยู่บริเวณ NPC นักขายของชำนะจ๊ะ ก็ตำราอันนี้นะคะสามารถนำไป อะไรเนี่ย อ๋อ เราให้เราทำ quest แล้วเราก็จะได้รับตำรามา เป็นตำราผลิตน้ำยา elixir เอเมอร์สนะคะสามารถทำได้ตระกูลละ1ครั้งมีคนอาละวาด ตัวละครต้องด้วย56ขึ้นไปแล้วก็เอามาผลิตน้ำหอมและน้ำยา elixir ได้นะคะดังต่อไปนี้ ก็ ถ้าเลือกวัตถุดิบเป็นน้ำหอมแห่งความกล้าหาญบวกไอ้ตำราอันนั้นน่ะก็จะได้รับน้ำหอมแห่งความกล้าหาญที่สมบูรณ์ถ้าใช้น้ำหอมแห่งความว่องไวนะคะ ก็จะได้รับน้ำหอมแห่งความว่องไวที่น่าหลงไหลก็ได้เลือกอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละแต่น่าจะเป็นแบบสิ่งที่ดีขึ้นนะคะโดยการแปรรูปโดยการกดตัว L แล้วก็แปรธาตุอย่างง่าย เขาก็บอกว่าถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะ อะไรเนี่ย บอกว่าผลการใช้งานไอเทมน้ำหอมและยา น้ำยา elixir ที่ผลิตจากกิจกรรมนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะตาย ก็คือเสียชีวิตปกติมันจะหายแต่ถ้ามันเป็นกิจกรรมตัวเนี้ยมันไม่หายนะคะ โอเคต่อไปกิจกรรมที่4โอดิลิธาราดอกไม้แห่งจันทร์ที่เผาไหม้นะคะ7ตุลาคมถึง11พฤศจิกายน2563ก็ให้เราไปรับ quest และดำเนิน quest ละโอลิดิธาราโอ้ลิ้นพันอีกแล้ว ได้ภายในระยะเวลากิจกรรมซึ่งอันเนี้ยแม่บ้านอ่ะตอนนี้แม่บ้านพูดเลยนะแม่บ้านย้ายมาเล่นรันแล้วนะคะแต่ว่าแม่บ้านจะลองรับ quest แล้วรับไม่ได้เนื่องจากว่าตัวรันแม่บ้านยังไม่ได้ทำ quest เข้ามาซีเวีย แล้วพอแม่บ้านกลับไปดูตัว ranger quest มันขึ้นก็เลยอันนี้ก็เลยจะพูดไว้ก่อนว่าถ้าใครยังไม่ได้ผ่าน quest เข้ามาซีเวียมานะคะก็ ไปทำซะนะเพราะว่ามันต้องทำไม่งั้นจะไม่สามารถทำ quest ของโอ ดีดีทาราได้นะคะ ก็จำเป็นนะคะแต่ว่าอันนี้ถ้าแม่บ้านเขาจะผิดไปยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะแต่ว่าอันนี้จากที่ดูมันใช่นะ แล้วก็เราต้องสำเร็จ quest หลักของคามาซีเวีย ให้หมดแล้วเราก็ต้องตัวละครเลเวล60ขึ้นไปด้วยนะคะถึงจะทำได้ เขาบอกว่าใครที่สำเร็จ quest หลักโอดีทาราทั้งหมดภายในระยะเวลากิจกรรมนะคะก็คือก่อนวันที่11พฤศจิกายนเนี่ย เราจะได้รับก้อนเวทมนต์บริสุทธิ์5อันคำแนะนำของบัน6บวก61อันนะคะแล้วก็กล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพ II 1อัน ทีนี้ก็คือ ตัวละครเราเนี่ยตัวไหนก็ได้ทำ quest เสร็จก็ถือว่าสำเร็จนะคะ เพราะว่าทำได้ก็คนละหนึ่งครั้งนั่นเอง อ่ะ ก็พูดถึง quest หลักนิดนึง quest หลักก็คือเรา สมมติเราทำถึงเมเดียหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็สามารถแบบไม่ทำบาเลนเซียก็ได้ถ้าใครยังไม่อยากทำนะคะข้ามไปคามาซิเวียเลยก็ได้ แต่แม่บ้านจำไม่ได้ว่าจบคาเปออนแล้วเนี่ยสามารถกระโดดไปคามาซิเวียเลยได้ไหมแบบยังไม่ทำเมเดียอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ลองดูนะถ้าเกิดใครยังไม่ได้ทำ quest หลักอะค่ะ แต่ว่ามัน skip ข้ามบาเลนเซียได้นะคะ เพราะแม่บ้านก็ยังดองบาเลนเซียอยู่เลยทุกวันนี้ <laughs> แต่ถ้าเราจะไปโอดีลิทาราเราไม่สามารถข้ามคามาซิเวียได้นะฉะนั้นเราต้องไปทำคามาซิเวียมาก่อนนะคะ ก่อนแล้วก่อนคามาซิเวียจะทำได้ก็ต้องจบคาเพออนก่อนนะถ้าจำไม่ผิด ไม่แน่ใจว่าต้องจบถึงเมเดียไหมนะคะ แต่ว่ายังไงลองดูนะ โอเค วันนี้ก็กิจกรรมมีเพียงเท่านี้นะคะ ก็หมดแล้ว ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ เอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้าน โอเค เอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย